โมระปริตร พุทธมนต์สำหรับป้องกันภัยจากผู้คิดร้ายไม่ให้มาถึงตน ประวัติ สมัยหนึ่งพระบรมศาสดาประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหาร มีภิกษุรูปหนึ่งกระสันจะสึกเพราะมาตุคามสตรี พระบรมศาสดาจึงตรัสว่าดูกรภิกษุ มาตุคามนั้นย่อมรบกวนจิต แม้สัตว์ผู้เปี่ยมด้วยยศสูงให้ถึงความพินาศได้ แล้วทรงนำเรื่องในอดีตชาติของพระองค์ครั้งเกิดเป็นนกยูงมาตรัสเล่า ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เกิดเป็นนกยูงทอง อาศัยอยู่บนยอดเขาคันธกะหิรัน ทุกเช้านกยูงทองจะเกาะบนยอดเขา มองดูพระอาทิตย์ขึ้น สาธยายมนต์สองบท แล้วจึงออกหาอาหาร ครั้นพระอาทิตย์อัสดง ก็สาธยายมนต์อีกสองบท แล้วจึงนอน ทำให้นกยูงทองแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงตลอดมา วันหนึ่งพระเทวีของพระเจ้ากรุงพาราณสี ทรงสุบินเห็นนกยูงทองแสดงธรรม จึงกราบทูลพระราชาว่าอยากฟังธรรมจากนกยูงทองนั้น พระราชาจึงให้พรานทำบ่วงไปจับนกยูงทอง แต่พรานพยายามจับอยู่เจ็ดปีก็จับไม่ได้ ฝ่ายพระเทวีเมื่อไม่ได้สมประสงค์ ก็สิ้นพระชนม์ พระราชาทรงกริ้วจึงให้จารึกไว้ในแผ่นทองว่า ใครได้กินเนื้อนกยูงทอง ที่ทันทกะบรรพต ผู้นั้นจะไม่แก่ไม่ตาย แล้วเก็บแผ่นทองไว้ในหีบทอง พระราชาองค์ต่อๆมาส่งพรานไปเที่ยวจับนกยูงทองอีก แต่พระราชาสวรรคตไปหกชั่ว พระองค์ก็ยังไม่สามารถจับได้ ครั้นถึงพระราชาองค์ที่เจ็ด พระองค์ทรงสั่งพรานคนหนึ่งไป พรานนั้นเฝ้าสังเกตกิริยาของนกยูงทอง รู้ว่านกยูงทองแคล้วคลาดเพราะสาธยายมนต์พระปริตร พรานนั้นจึงไปจับนางนกยูงตัวหนึ่งมาฝึก ให้รู้จักฟ้อนและขันตามเสียงปรบมือ และเสียงดีดนิ้ว เมื่อฝึกชำนาญดีแล้วจึงพานางนกยูงไปล่อนกยูงทอง นกยูงทองได้ยินเสียงนางนกยูง ลืมสาธยายมนต์โผบินไปหานางนกยูง เพราะเร่าร้อนในกิเลส จึงถูกพรานจับได้และนำไปถวายพระราชา พระบรมศาสดาทรงแสดงปริตรแห่งนกยูงทองนั้น